ทำเครื่องในไก่ผัดพริกสดนะคะเอากระเทียมไปผัดให้หอมก่อน น้ำกระเทียมออกมาผัดกับ เครื่องในสัตว์ก็จะได้ไม่คาว เครื่องในไก่เราไม่เอากึนนะคะ มันแข็งจะมีตับกับหัวใจ เดี๋ยวผัดสักพักหนึ่ง บางเมนูนี่เราไม่ได้ทำมานานมากแล้วนะคะ ถ้าไม่ค่อยมีคนอยู่บ้านก็จะไม่ค่อยได้ทำอาหารนะ เพราะว่าทานคนเดียวก็ทานนิดๆหน่อยๆ ทานเช้าแล้วก็เย็น กลางวันก็ไม่มีเวลาจะทานข้าว เดี๋ยวผัดให้สุกนิดนึงจะได้ไม่คาว แต่ลอยนิดนึงเพราะว่าถ้าเขาชิ้นใหญ่แล้วข้างในสุกยากหน่อย เอาพริกหยวกที่เตรียมไว้แล้วก็หอมใหญ่มาผัดเลยนะคะ ใส่น้ำปลาเลยค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะเพราะเราใส่เครื่องปรุงหลายอย่าง ใส่ซอสปรุงรสนิดนึงให้หอมนะคะ ที่ทำให้อร่อยก็คือซอสหอยนางรม ใส่เยอะหน่อยนะคะ ผัดกับข้าวแล้วก็ใส่น้ำตาลไม่ต้องถึงครึ่งช้อนนะคะ ออกหวานเรื่อยๆ ใช้กระทะเล็กผัดก็ ไม่ค่อยคล่องตัวสักเท่าไหร่ เติมน้ำหน่อยนะคะ ปรุงรสมั่นใจแล้วไม่ต้องชิม เสร็จแล้วค่ะ เครื่องในไก่ผัดหอมใหญ่ ใส่พริกหยวก เครื่องในไก่4 พวงนะคะ พริกหยวก4 เม็ดใหญ่ๆ หอมใหญ่ลูกครึ่ง ก็ ปรุงรสตามใจชอบนะคะ แต่ต้องใส่น้ำมันหอยใส่ซอสปรุงรสนะคะ จะได้หอมๆ สุกพร้อมทานแล้วค่ะ